ความสำคัญของการมีสติในชีวิตประจำวันคืออะไร และฝึกฝนได้อย่างไร สติคืออะไร คำง่ายๆที่อาจเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของเราได้ ในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิต เราเดิน กิน พูด ทำงาน และคิดเรื่องราวต่างๆมากมาย แต่เคยลองถามตัวเองไหมว่า ขณะนั้นเรารู้ตัวอยู่ไหม คำถามนี้คือหัวใจของสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมาตลอดชีวิต นั่นคือสติ สติคืออะไร ในบริบทของพุทธธรรม สติหมายถึงความระลึกได้อยู่กับปัจจุบัน ไม่เผลอ ไม่หลง ไม่ลืมตัว พูดง่ายๆคือ สติคือใจที่รู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของร่างกาย ความคิด ความรู้สึก หรือสิ่งแวดล้อมรอบตัว ลองนึกถึงเวลาเราทำอะไรแบบอัตโนมัติ เช่น กินข้าวแต่ไม่รู้รส ขับรถแต่ใจลอย เดินทางแต่ไม่รู้ว่าผ่านอะไรมาบ้าง สิ่งเหล่านี้คือชีวิตที่ขาดสติ คือเราใช้ชีวิตแต่ไม่ได้อยู่กับชีวิตจริงๆ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า สติเป็นธรรมอันหนึ่งซึ่งเมื่อบุคคลเจริญแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อความข้ามพ้นทุกข์ เพื่อบรรลุนิพพาน หมายความว่า แม้เพียงการฝึกระลึกรู้กับกาย เวทนา จิต และธรรม ก็เพียงพอที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้ในที่สุด สติไม่ใช่เพียงการจำ แต่คือการรู้ตัวในทุกขณะ หลายคนเข้าใจว่าสติคือความจำดี หรือความรู้สึกตัวเฉพาะเวลานั่งสมาธิ แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าสติควรเกิดได้ตลอดเวลา ทั้งเวลายืน เดิน นั่ง นอน พูด คิด หรือแม้กระทั่งตอนโกรธและยิ้ม หากเปรียบจิตใจเป็นบ้าน สติก็คือเจ้าของบ้าน ที่คอยเฝ้าดูว่าอะไรเข้าออก ไม่ปล่อยให้โจรอย่างราคะ โทสะ โมหะ แอบเข้ามาทำลายใจ แล้วถ้าไม่มีสติล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่มีสติ ชีวิตจะเต็มไปด้วยการเผลอไผล คือทำอะไรเพราะเคยชิน ทำอะไรโดยไม่รู้ตัว และทำอะไรด้วยอารมณ์ เช่น โมโหโดยไม่รู้ตัว พูดคำทำร้ายคนอื่นทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจ หลงไหลในสิ่งยั่วยุแล้วเสียใจภายหลัง ตัดสินใจผิดเพราะใจเรามืดบอด ทั้งหมดนี้เกิดจากการขาดผู้เฝ้าดูหรือสติที่คอยเตือนว่า หยุดก่อน ตอนนี้ใจเรากำลังพลาด ในพระสูตรหลายแห่งพระพุทธเจ้าทรงเปรียบสติเหมือนเสาเข็มของบ้านที่ยึดไม่ให้จิตล้มคลืน นายประตูที่เลือกได้ว่าอะไรควรเข้าอะไรไม่ควรเข้า หรือแม้แต่แสงสว่างที่ช่วยให้เราเห็นชัดเจนว่ากำลังเดินทางไปทางไหน กล่าวโดยสรุป สติคือสิ่งที่ควรจับจิตให้อยู่กับปัจจุบัน และป้องกันไม่ให้เผลอไปตามอำนาจกิเลส สติจึงไม่ใช่ของลึกลับสำหรับพระเท่านั้น ตรงกันข้าม พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้ฆราวาสก็เจริญสติได้และควรเจริญ เพราะสติไม่ใช่ของสูง สติคือธรรมดาที่ต้องฝึกให้กลายเป็นวิถีชีวิต เด็กก็มีสติได้ แม่บ้านก็ฝึกสติได้ พนักงานออฟฟิศก็มีสติได้ แค่เริ่มจากสิ่งใกล้ตัวที่สุดคือรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ สติคือหัวใจของการหลุดพ้น พระพุทธเจ้ายืนยันว่า สติคือธรรมะที่ตั้งมั่นที่สุด ในขณะที่ธรรมอื่นๆ เช่น ความเพียร ศรัทธา และสมาธิอาจเปลี่ยนขึ้นลงได้ แต่สติคือธรรมนำหน้าทุกธรรม ในขุททกนิกายธรรมบท มีพุทธภาษิตบทหนึ่งว่า สติเป็นหนทางเดียวที่ไม่มีทางอื่นเพื่อความบริสุทธิ์ของจิต นั่นเพราะสติคือรากฐานของปัญญา และเมื่อปัญญาเกิด ความเห็นผิดจะค่อยๆถูกแก้ไข ชีวิตจึงเปลี่ยนไปจากความมืดเป็นความสว่าง สรุปโดยย่อของคำว่าสติ สติคือเครื่องมือที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำมากที่สุด ไม่ใช่เพราะมันเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ แต่เพราะมันคือเครื่องปรุงให้เราตื่นจากความหลงในโลก และกลับมาอยู่กับความจริงที่กำลังเกิดขึ้นในแต่ละขณะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ทำอะไร ถ้าใจมีสติ เราก็จะไม่หลง ไม่พลาด และไม่ทุกข์โดยไม่รู้ตัวอีกต่อไป เพราะอะไรเราจึงขาดสติ และสาเหตุคืออะไร เคยไหมว่าที่คุณเผลอพูดอะไรแรงๆออกไปโดยไม่ตั้งใจ ที่คุณเดินเข้าครัว แต่ลืมว่าเดินเข้ามาทำไม ที่คุณนั่งอยู่แต่ใจกลับคิดฟุ้งไปเรื่องอดีต หรือกังวลไปในอนาคต สิ่งเหล่านี้คือภาพสะท้อนของสิ่งที่เรียกว่าภาวะของจิตที่ขาดสติ ขาดสติเท่ากับใจไม่อยู่กับปัจจุบัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ไม่เจริญสติย่อมมีจิตเร่ร่อนเหมือนสิ่งที่กระโดดไปมา นี่คือสภาวะที่หลายคนเป็นโดยไม่รู้ตัว ใจของเรานั้นไม่ได้อยู่นิ่งๆกับปัจจุบัน แต่กระโดดข้ามไปอดีตบ้าง กังวลอนาคตบ้าง ฟุ้งซ่านกับอนาคตบ้าง แต่สาเหตุลึกๆของการขาดสตินั้นมีมากกว่าที่เราคิด 1. ความเคยชินกับอวิชชา พระพุทธเจ้าตรัสว่า เพราะอวิชชาบุคคลจึงหลงไหลในรูป รส กลิ่น เสียง มหานิทานสูตร ทีฆนิกาย อวิชชาคือความไม่รู้ความหลงผิด และเมื่อใจเรามีอวิชชานำหน้า มันก็จะไหลไปตามสิ่งที่ชอบ ไม่รู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควร สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นแรงดึงให้เราเผลอง่ายขึ้น เช่น เห็นของอร่อยใจก็พุ่งไปโดยไม่รู้ทัน ได้ยินคำชมใจก็หลงตัวโดยไม่รู้ทัน หรือแม้กระทั่งโดนด่าก็โกรธตอบโดยไม่รู้ทัน เพราะไม่มีสติคอยรู้ทันใจที่กำลังเคลื่อนไปตามอารมณ์ 2. ความประมาทในชีวิตประจำวัน ประมาทไม่ได้แปลว่าขับรถเร็วหรือทำอะไรเสี่ยงๆเท่านั้น แต่ในทางธรรมะ ประมาทคือการมีชีวิตที่ไม่มีสติ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนในธรรมบทว่า ผู้มีสติย่อมไม่ประมาท ความประมาทคือทางแห่งมรณะ ธรรมบทหมวดสติ เราอาจคิดว่าชีวิตประจำวันไม่ต้องใช้สติอะไรมาก แต่ความประมาทนี่แหละ คือต้นตอของทุกความผิดพลาด พูดพลาด คิดพลาด ตัดสินใจผิด ล้วนเริ่มจากความเผลอเล็กๆ 3. ความฟุ้งซ่านและการหมกมุ่นกับความคิด พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าจิตของเรานั้นเหมือนน้ำที่ถูกลมพัด ไม่ใส ไม่นิ่ง มองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ในก้นบึ้ง เมื่อจิตฟุ้งซ่าน วิ่งวุ่นไปกับเรื่องที่ยังไม่เกิด หรือย้ำคิดในอดีต มันก็ไม่มีพื้นที่ว่างให้สติได้เกิดขึ้นเลย ฟังดูแล้วเหมือนเรื่องเล็ก แต่จริงๆ คือภัยใหญ่ที่ค่อยๆดึงเราออกจากชีวิตจริง และพาไปจมอยู่กับชีวิตในหัวที่เต็มไปด้วยความกลัว ความเศร้า และความปรุงแต่ง 4. ความยึดติดในอารมณ์ อารมณ์เหมือนไฟ และเมื่อไฟลุกขึ้นมา ถ้าเราไม่มีสติเราก็จะกลายเป็นเชื้อเพลิงให้มันเผาใจเราเอง ความโกรธ ความอยาก ความอิจฉา ความกลัว ทั้งหมดนี้มักเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัว และถ้าเราไม่ได้รู้ทันมันขณะที่มันเริ่มต้น เราก็จะกลายเป็นเหยื่อของมันโดยไม่มีอะไรได้หยุด พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า อารมณ์ย่อมเผาผลาญผู้ไม่มีสติ เหมือนไฟไหม้ป่าที่ไม่มีคนดับ คุตกะนิกายอุทาน 5. การขาดการฝึกจิตอย่างต่อเนื่อง สติไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแบบบังเอิญ แต่เป็นสิ่งที่ต้องฝึกอย่างต่อเนื่อง เหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องออกกำลัง คนที่ไม่เคยฝึกจิตย่อมตกเป็นทาสของความคิดและอารมณ์ง่าย และนั่นแหละคือการใช้ชีวิตแบบไม่มีผู้ควบคุม สรุปสาเหตุของการขาดสติ เกิดได้หลายปัจจัย ทั้งความเคยชิน ความฟุ้งซ่าน ความยึดติด และที่สำคัญที่สุดคือความประมาทในชีวิตประจำวัน ชีวิตที่ไม่มีสติแม้ภายนอกจะดูปกติ แต่ภายในอาจเต็มไปด้วยความหลงผิดโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่า สติเป็นธรรมที่ควรเจริญในทุกเวลา ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง หรือนอน ไม่ใช่แค่ในเวลานั่งสมาธิ แต่ทุกอิริยาบถในชีวิตคือโอกาสในการรู้ทันตนเอง หลักธรรมเกี่ยวกับสติที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าทรงสอนถึงสติไว้ในพระไตรปิฎกจำนวนมาก โดยถือว่าเป็นธรรมะที่สำคัญยิ่งต่อการรู้แจ้งและพ้นทุกข์ ในข้อนี้เราจะมาเรียนรู้หลักธรรมที่เกี่ยวกับสติโดยตรง จากพระโอวาทในพระไตรปิฎกซึ่งแบ่งได้เป็น 4 หัวข้อใหญ่ 1. สติปัฏฐาน 4 รากฐานของการมีสติในชีวิต หลักธรรมที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับการฝึกสติคือ มหาสติปัฏฐานสูตร จากทีฆนิกายมหาวารว่าด้วยมหาสติปัฏฐาน พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า สติปัฏฐานนี้เป็นทางเอกเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย ทีฆนิกายมหาสติปัฏฐานสูตร สติปัฏฐาน 4 คือการตั้งสติไว้กับสิ่งที่ควรรู้ 4 ประการได้แก่ 1. กายานุปัสสนา คือรู้กาย เช่น การหายใจ เดิน ยืน นั่ง นอน 2. เวทนานุปัสสนา คือรู้เวทนา รู้ว่าในขณะนี้มีความสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ 3. จิตตานุปัสสนา คือรู้จิต เช่นตอนนี้จิตฟุ้ง จิตสงบ จิตโกรธ จิตอยาก และอื่นๆ 4. ธรรมานุปัสสนา คือรู้ธรรม เช่น สังเกตเห็นกิเลส ความคิด ความปรุงแต่งที่เกิดขึ้น ความโลภ โทสะ ความลังเล ทั้งสี่นี้เปรียบเหมือนกล้องจุลทรรศน์ที่ทำให้เราเห็นใจตัวเองชัดเจนขึ้น และยิ่งเห็นชัดเท่าไหร่ สติยิ่งมั่นคง ไม่หลงง่าย ไม่เผลอพูด หรือทำตามอารมณ์ 2. สติเป็นองค์ธรรมในมรรคมีองค์ 8 ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสถึงอริยมรรคมีองค์ 8 ซึ่งเป็นทางสายกลางที่นำไปสู่การพ้นทุกข์ หนึ่งในองค์ธรรมที่สำคัญยิ่งคือ สัมมาสติ คือการมีสติชอบ พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดมีสัมมาสติย่อมรู้กาย เวทนา จิต ธรรมอย่างชัดเจน ผู้นั้นย่อมอยู่กับปัจจุบัน มิหลงในอดีต ไม่กังวลในอนาคต จากมัชฌิมนิกาย สัมมาสติไม่ใช่แค่การจำ แต่คือการรู้ทันปัจจุบันด้วยใจที่ตั้งมั่น ไม่ฟุ้ง ไม่หลง เมื่อสติเป็นองค์หนึ่งของมรรค จึงเป็นเส้นทางสู่พระนิพพานอย่างแท้จริง 3. สติในหมวดธรรมะที่ควรเจริญอยู่เสมอ ในธรรมสังคณีเป็นคัมภีร์แรกในพระอภิธรรมปิฎก พระพุทธเจ้าจัดสติไว้ในหมวดของธรรมที่ควรเจริญอย่างต่อเนื่อง ตรัสว่าสติเป็นธรรมที่ไม่ควรขาดแม้ขณะใดขณะหนึ่ง สิ่งนี้สะท้อนชัดว่าสติไม่ใช่เรื่องเฉพาะตอนนั่งสมาธิ แต่ควรฝึกทุกอิริยาบถ เดินก็มีสติ กินก็มีสติ คุยก็มีสติ เมื่อสติฝังอยู่ในกิจวัตรประจำวัน ใจก็จะไม่พลั้งไม่เผลอ 4. สติคือเครื่องป้องกันภัยทางใจ ในคุตกะนิกายอิติวุตกะ มีพระดำรัสที่เปรียบสติว่าเป็นยามเฝ้าประตูเมือง ผู้มีสติเหมือนเมืองมีกำแพงมั่นคง มียามรักษาดี ศัตรูเข้ามาไม่ได้ ใจของเราก็เหมือนเมือง อารมณ์ ความคิด และกิเลสต่างๆ เปรียบเหมือนข้าศึก เมื่อเรามีสติ เราก็เหมือนมียามเฝ้าประตูเมือง รู้ว่าอารมณ์ไหนควรให้เข้า อารมณ์ไหนควรหยุดไว้ที่ประตู สรุปหลักธรรมเรื่องสติในพระไตรปิฎก หลักธรรมสติปัฏฐาน 4 คือรู้กาย เวทนา จิต ธรรม ฝึกสติในทุกขณะ สัมมาสติในมรรค 8 คือรู้ทันปัจจุบัน ไม่หลงอดีต ไม่กังวลอนาคต สติในธรรมสังคณีคือธรรมที่ต้องเจริญตลอดเวลา สติเปรียบเหมือนยามเฝ้าประตู คือการป้องกันอารมณ์ชั่วร้ายที่จะเข้ามาทำลายจิตใจ แนวทางปฏิบัติ ฝึกสติได้อย่างไรในชีวิตประจำวัน การฝึกสติไม่จำเป็นต้องไปวัด ไม่ต้องรอเวลาว่าง ไม่ต้องรอเกษียณ เพราะสติฝึกได้ตั้งแต่ตื่นลืมตาจนถึงเข้านอน และนี่คือ 5 วิธีง่ายๆที่คุณสามารถฝึกสติได้จริงในชีวิตประจำวัน 1. เริ่มที่ลมหายใจ ลมหายใจคือสิ่งที่อยู่กับเราตลอดเวลา และการรู้สึกตัวกับลมหายใจในขณะนี้ คือการเริ่มต้นฝึกสติแบบง่ายที่สุด ทำอย่างไร หายใจเข้ารู้ว่าเข้า หายใจออกรู้ว่าออก ทำแค่ 3 ลมหายใจก็เพียงพอที่จะเริ่ม คุณอาจทำตอนตื่นนอน ก่อนกินข้าว หรือแม้แต่ตอนนั่งรถ สติจะเกิดขึ้นทุกครั้งที่คุณรู้ว่าฉันกำลังหายใจ โดยไม่ต้องคิดอะไรเพิ่ม 2. ใช้กิจวัตรประจำวันเป็นเครื่องฝึก ทุกอย่างที่คุณทำในชีวิตประจำวัน สามารถใช้เป็นสนามฝึกสติได้ทั้งหมด เช่น ล้างจานก็รู้ว่ากำลังล้าง เดินไปห้องน้ำก็รู้ว่าเดิน กินข้าวก็รู้รส รู้เคี้ยว ไม่ดูมือถือไปด้วย กำลังโกรธ รู้ว่าโกรธ ไม่ต้องห้าม แค่รู้เฉยๆ หลักคือรู้ว่ากำลังทำอะไร โดยไม่ต้องพยายามไปห้ามสิ่งใด ความรู้ตัวนั่นแหละคือสติ 3. ใช้เสียงเตือนหรือเครื่องหมายเป็นตัวช่วย คนเริ่มฝึกมักเผลอบ่อยไม่เป็นไรเลย เราจึงใช้ตัวช่วยเล็กๆ เพื่อดึงใจให้กลับมาเช่น ตั้งนาฬิกาปลุกทุก1 ชั่วโมง เพราะได้ยินเสียงก็กลับมารู้ลมหายใจ เขียนคำว่าสติแปะไว้ที่โต๊ะทำงาน พอจะเปิดมือถือให้หยุด1 วินาทีถามตัวเองว่าจำเป็นไหม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่คือการฝึกให้จิตใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน 4. ฝึกสติในเวลามีอารมณ์ สติที่แท้จริงจะเห็นผลที่สุด ตอนที่เรากำลังมีอารมณ์ เช่นโกรธ เกลียด หงุดหงิด อย่าพยายามไปห้ามอารมณ์ แต่ให้รู้ว่าโกรธไม่ต้องโกรธเพิ่ม รู้ว่ากำลังทุกข์โดยไม่ต่อต้านทุกข์ รู้ว่าใจเศร้าแล้วไม่ต้องพยายามทำให้หาย เพียงแค่รู้ตรงๆเท่านั้น อารมณ์จะค่อยๆสลายไปเอง เหมือนควันไฟที่ไม่มีเชื้อ 5. ทำสมาธิวันละนิดช่วยหนุนสติ แม้จะไม่ต้องนั่งนาน แต่การนั่งนิ่งๆวันละ 5-10 นาที เพื่อรู้ลมหายใจจะช่วยทำให้จิตมีพลังตั้งมั่นและพร้อมรับมือกับอารมณ์ต่างๆได้ดีขึ้น เปรียบเหมือนการเติมน้ำลงในถัง เพื่อเวลาน้ำกระเพื่อมเราจะรู้ได้เร็วขึ้น เมื่อทำได้แล้วจะเกิดประโยชน์อย่างไร การมีสติไม่ใช่แค่เรื่องของธรรมะ แต่เป็นเรื่องของชีวิตที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง 1. ใจสงบไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อสติมั่นคงความคิดฟุ้งซ่านจะลดลง ใจจะนิ่ง รู้ทันอารมณ์ ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์อีกต่อไป 2. ลดความผิดพลาดในชีวิต ความไม่มีสติมักพูดหรือทำอะไรโดยไม่ทันคิด แต่คนมีสติจะมีช่องว่างระหว่างอารมณ์กับการกระทำ ทำให้ไม่พูดคำที่ทำร้ายคนอื่น ไม่ตัดสินใจพลาดเพราะโกรธ 3. เข้าใจตัวเองมากขึ้น สติทำให้เรามองเห็นจิตใจของตัวเอง เห็นความโลภ เห็นความหลง เห็นนิสัยที่เคยซ่อนอยู่ และเมื่อลงมือเปลี่ยน ชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนตาม 4. เห็นธรรมชาติตามความเป็นจริง สุดท้ายผู้มีสติจะเริ่มเห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่ว่าจะสุขทุกข์หรืออารมณ์ใดๆก็ไม่ใช่ของเรา นี่คือทางเดินที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ สรุป การฝึกสติไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอ เพราะสติไม่เหมือนความรู้ที่ได้จากการอ่านหนังสือ แต่เหมือนการเล่นดนตรีที่ต้องฝึก ฝึก และฝึก อย่ารอให้ชีวิตพร้อม อย่ารอให้ไม่มีปัญหา จงเริ่มฝึกสติในวันที่ชีวิตยุ่งวุ่นวายนี่แหละ เพราะยิ่งฝึกตอนมีอารมณ์มากเท่าไหร่ หัวใจเรายิ่งกล้าแกร่งขึ้นเท่านั้น ทุกลมหายใจคือโอกาส ทุกอิริยาบถคือสนามฝึก และทุกครั้งที่คุณรู้ตัว คือทุกครั้งที่คุณเข้าใกล้พระนิพพานไปอีกก้าว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สติเป็นแสงสว่างในความมืด ผู้มีสติย่อมไม่หลงทางในกองทุกข์ ขอให้ทุกท่านมีสติอยู่กับตัว เห็นจิตอย่างชัดเจน และนำธรรมะไปใช้จริงในทุกวัน ขออนุโมทนาให้ทุกเจตนาของผู้ฟัง และขอให้เส้นทางแห่งบุญบารมีของท่าน จงราบรื่น สว่าง และมั่นคงตลอดไป ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ สาธุ